โอเค นี่ไงแฟนนีเจอละ อืมอัดหน้าไปทีนึงละกันแฟนนีเพื่อนตันด้วยปะนะ เฮ้ย สวย เอาเอาเอาโดนดีวันนี้ อืมอัดหน้าไปทีนึง อัดหน้าอีกทีนึง อัดหน้าอีกทีนึง อืมอัดหน้า อัดหน้าทีนึง อัดหน้าทีนึง อัดหน้าอีกทีนึง อืมดูดิเพื่อนๆ อันติรัวโอ้โห อันติผิด <laughs> เกือบเท่แล้วเมื่อกี้
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำนี่เลยครับ Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ทางร้านให้บริการมากว่า สี่ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน รับโบนัสเพชรสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ สามารถทักสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าต้องนี่เลยครับ Termcodegame ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile do crying to something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่น GRANGER นะครับ เพื่อนๆปรับใหม่มายังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ แต่ว่าผมลองเล่นไปสักนิดหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ GRANGER นะที่ปรับใหม่มาเนี่ย อีกฝั่งเขามีแฟนนีด้วยนะครับ ตอนนี้บอกเลยฝั่งเราไม่มีตัวหยุดแฟนนีนะ มาไหมแฟนนี โอเค เอ้ยแฟนนีเขาไม่โผล่แฮะ อืม ตอนนี้ผมจะเล่นเป็นรองเท้าเกาะนะครับ เอาไว้แบบเผื่อเอาตัวรอดจากแฟนนีนะ นี่ไง อ๋อ แฟนนีมาโผล่ตรงนี้ อ่า เก็บไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ แฟนนีเขาตึงจัดนะ แต่ตานี้เพื่อนเหมือนเพื่อนจะให้ไอ้นี่เราอยู่นะครับ เหมือนเพื่อนจะให้ดอกบัวเราอยู่นะ ฟอร์ดินอะ ผมน่าจะพอได้อยู่นะครับ ตานี้น่าจะพอแบกได้อยู่มั้ง มั้งนะ โอ้โห อืม เจอกลูก่อนนะ มาดิ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน อืม มาดิแฟนนีอ่ะ ไม่ ไม่ได้กลัวนะครับ ไม่ได้กลัวนะครับ ผมไม่ได้กลัวแฟนนีนะฮะ อืม หืม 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 เกือบโดน เกือบโดน พี่รถถังนะเว้ย เฮ้ยหวานว่าน ยังไง แต่ผมกลัวแฟนนีเขาจะปั๊มตรงอื่นมา เอ้ย สวยครับ เขาน่าจะโดนรวบพอดีนะครับเมื่อกี้
เฮ้ยอยู่ในป่านี้ปะฟาซ่าเมื่อกี้ อ้าว อืมอ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยอย่าให้อย่าให้กลูเขาสแปมครับไม่งั้นมันแรงมากนะฮะไอ้กลูเนี่ยถ้าแบบสแปมระเบิดตรงเนี้ยโอ้โหนี่ไงได้สแปมจนได้นะ อืมมาดิมาดิอืม เดี๋ยวแฟนนีน่าจะมาเก็บงานนะผมขอเข้าป่าก่อนนะนะฮะ เอ้ยแต่บูบูเขาน่าจะเกิดนะฮะ จริงๆถ้าแบบเจอแฟนนีอ่ะพยายามแบบเก็บพวก object พวกอะไรเงี้ยให้ได้นะฮะ อืมแฟนนีเก็บไปแล้วลุย ที่เต่าหรือเปล่าไม่ได้อยู่เต่านะ เดี๋ยวผมตีอันนี้เช็คออกมาก่อนนะฮะเผื่อแฟนนีเขาแบบแอบอยู่ในป่าตรงนี้นะ โอ้ยอยู่เต่าเหรอผมมองไม่เห็น skill เขาไงเมื่อกี้ sorry เพื่อน ฝั่งเราเดินคุมไม่ได้ฮะ เฮ้ยเขาป้อมเลยเหรอ มีปะ นี่ไงฮิวดา เออเอามันเพื่อนอืมมาเยอะขนาดนี้ ถ้าแฟนนีมาก็สวยดีครับอ่าก็สวยดีครับ <laughs> เหมือนเขาจะโหนพลาดนะเมื่อกี้ โอเคกลูกับฟาซ่ามา ออกจากวงฟาซ่าก่อนนะฮะแต่เรามีจูล่งครับ late game จูล่งนี่แรงนะเพื่อนๆ จูล่งที่ใช้ไอ้กระตุ้นเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโดนสิงปะเนี่ยโอ้โหเพื่อนโดนสิงอะ เฮ้ย อืมเกือบโดน โอเคนี่ไงแฟนนีเจอละ อืมอัดหน้าไปทีหนึ่งละกันแฟนนีเพื่อน <laughs> โอ้ยเกือบตายครับรีเลือดก่อน แฟนนีเขาแบบไล่ฆ่าแล้วนะตอนเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ผมสี่ stack แล้วครับถ้าแบบผมออกดาบใหม่มาน่าจะนี่อยู่นะฮะ ผมยังไม่ได้อธิบายเรื่องของ stack ของ GRANGER นะ โอเคเดี๋ยวรอถ้าแบบเราได้กลางก่อนอ่ะเดี๋ยวผมค่อยเข้าบูเขานะฮะ โอเคอุ้ยโลโลจัดฮะ เรามาไม่ทันนะอืม เฮ้ยไม่โดน อืมสวย ได้สองตัวครับไม่เห็นแฟนนีฮะ ตอนนี้เราต้องเอาเต่าแล้วฮะเต่าเต่าเพื่อน โอ้ฟาซ่าเขา คิวเยอะแล้วฮะ เฮ้ยเพื่อนโดนตันด้วยปะนะ เฮ้ยสวยเอาเอาโดนดีแบบนี้อืมอัดหน้าไปทีนึงอัดหน้าอีกทีนึง อัดหน้าอีกทีนึงมาดิ ยังไงเพื่อนยังไง อัดหน้าอีกทีนึง โดนสวย เฮ้ยเพื่อน โอ้โห เพื่อนโดนป้อมตีฮะ โอเค แฟนนี้เขาไม่มี buff นะครับ เดี๋ยวผมรอดัก buff เขาเลยแล้วกันนะ เฮ้ย เขาไปเล่นข้างบนแล้ว ได้ปะนะ โอเค ได้อยู่ฮะ <laughs> เอาอันนี้ละกัน โอเค เราต้อง hit and run ครับ แบบถอยต้องถอยเรื่อยๆนะ อุ้ย ตรงกลางโดนปะนะ คือแบบอีกฝั่งก็มีตัวยืนสองตัวเลยนะครับ แต่ฝั่งเราฝั่งเราไม่มีตัวยืนนะ แต่ว่าเน้นแบบเล่นระยะเอานะฮะ เดี๋ยว buff เราจะเกิดแล้ว ผมจะรอไอ้กดฟาร์มใส่ buff เรานะ แฟนนี้เขาน่าจะมานะ โอเค อืม อืม สวย มา แฟนนี้โดน เอ้ย สวย โอ้โห จุลงงัดสวยจัดครับเมื่อกี้ สวยครับ อันนี้เราได้ก่อนนี้แล้วนะ เราจะแบบค่อนข้างถึกกับแฟนนี้นะ โอเค เต่าเกิดพอดีฮะ สวย โอ้โห เหมือนเพื่อนเราแต่ละคนแบบเป็นงานจัด ตอนนี้ เฮ้ย แต่ผมไม่มีฟาร์มมาเพื่อน โอ้โห เสียดายครับ เราไม่มีฟาร์มครับเมื่อกี้ ต้องฆ่าเขาก่อนเขาจะสิงเพื่อนเราอะโอเค sorry เพื่อน ไม่มีฟาร์ม อืม บอกเพื่อนก่อน เผื่อเพื่อนให้อภัย โอเค โอเค เอาแค่ตัวใหญ่พอฮะ เวลาเจอแฟนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่เคลียร์ตัวเล็กอะ ตัวใหญ่ก็จะไม่เกิดนะ เอ้ย ไม่ต้องไปตีเพื่อน โอเค เพื่อนน่าจะไม่รู้นะ อืม แฟนนี้ <laughs> อืม อัดหน้า อัดหน้าทีนึง อัดหน้าทีนึง อัดหน้าอีกทีนึง อืม ดูดิเพื่อนๆ อันติรัว โอ้โห อันติผิด <laughs> เกือบเท่แล้วเมื่อกี้ อืม โอ้ย อัดผิดนะ อ่า โอ้โห เย็นไว้เพื่อนเย็นไว้ ยิงไปเรื่อยๆครับกลู กลูแตกตัวไม่ทันแตกตัวไม่ทันนะอืมเฮ้ยแฟนนี้แลกเยอะนะฮะเนี่ย โอเค เหมือนแบบแฟนนี้เขาใจร้อนไปหน่อยนะเพื่อนๆจริงๆเขาแบบเล่นได้อยู่นะช่วงต้นเกมอะแต่เหมือนเขาใจร้อนไปหน่อยอะแบบจะเข้ามาเอาเข้ามาเอาอย่างเดียวเลยนะ โอเคเอ้ยเพื่อนจบเลยเหรอโอ้โหเพื่อนจบไวมาก <laughs> จบไวเกิน Victory เทพเจ้าท่ามกลางหมู่มนุษย์นะตานี้ แต่เพื่อนเราเพื่อนเราเล่นดีจริงครับตานี้คือแบบเล่นดีกันหมดเลยอะทั้งที่แบบมีแต่ตัวบางๆนะคือแบบแฟนนี้เขาไล่เก็บได้นะต้นเกมอะแต่ว่าแบบเหมือนแบบพอเขาเก็บไม่ค่อยได้แล้วแบบ เขาพยายามฝืนเข้ามาเรื่อยๆอะโอ้ damage เรา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องขอบคุณฟอรีนด้วยครับที่ให้ buff ดอกบัวเรานะฮะโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ GRANGER ปรับใหม่ซึ่งแบบเกมมันเร็วเร็วมากอะตาเนี้ยนะฮะ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ สั้นๆหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามทำยาวๆแล้วกันนะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับ เจอกัน